สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกกันวันนี้นะคะ เรามีเอกสารน่าสนใจเกี่ยวกับอัตราเร็วของคลื่นค่ะ มีทั้งเรื่องคลื่นในเส้นเชือก คลื่นทั่ว ๆ ไป แล้วก็คลื่นน้ำด้วย เราจะมาดูกันนะคะว่าปัจจัยอะไรบ้างที่กำหนดว่าคลื่นเนี่ยจะเคลื่อนที่เร็วหรือช้าในสถานการณ์ต่าง
สวัสดีครับ ใช่ครับ ในเอกสารนี่มีสูตรมาให้ดูหลายสูตรเลยนะ เราจะมาลองดูกันครับว่าแต่ละสูตรเนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของคลื่นบ้าง แล้วก็อะไรเป็นตัวกำหนดจริง ๆ ว่าคลื่นจะเร็วจะช้า
ๆ ค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า ที่คลื่นในเส้นเชือกก่อนเลยนะคะ เอกสารมีสูตร v เท่ากับ root t ส่วน mu สูตรนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ตัวแปร t กับ mu นี่คืออะไรเหรอคะ
ครับ ตัว v ก็คืออัตราเร็วของคลื่น ส่วน t คือแรงตึงในเส้นเชือกครับ ยิ่งเราดึงเชือกให้ตึงมากเท่าไหร่ t ก็ยิ่งสูง คลื่นก็จะยิ่งเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น
อ๋อ เหมือนเวลาเราปรับสายกีตาร์ให้ตึงๆ เสียงมันจะสูงขึ้น เพราะคลื่นมันวิ่งเร็วขึ้น
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย ส่วนมิวหรือมิวเนี่ยนะครับ มันคือความหนาแน่นเชิงเส้น ก็คือมวลต่อหน่วยความยาวของเชือก ถ้าเชือกมันเส้นใหญ่หรือว่ามีมวลมากแบบหนักๆหน่อย ค่ามิวมันก็จะสูง ซึ่งก็จะทำให้คลื่นเคลื่อนที่ได้ช้าลงครับ
อ๋อ เข้าใจเข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเชือกที่หนักกว่า มันก็จะมีความเฉื่อยมากกว่า ต้านการเคลื่อนที่ได้ดีกว่า คลื่นก็เลยไปได้ช้าลงถ้าเทียบกับเชือกเบาๆที่แรงตึงเท่ากัน
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นการสู้กันระหว่างแรงดึงกลับจากแรงตึง T ที่พยายามดึงเชือกกลับมาที่เดิม กับความเฉื่อยจากมวลมิวที่ต้านการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะครับ ถ้าแรงตึงสูงหรือความเฉื่อยน้อย คลื่นก็จะไปได้เร็วขึ้น
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ทีนี้ถ้ามองภาพกว้างขึ้นล่ะค่ะ มีหลักการทั่วไปที่ใช้อธิบายอัตราเร็วของคลื่นแบบอื่น ๆ ด้วยไหมคะ เห็นมีสูตร v เท่ากับ lambda t หรือ v เท่ากับ f lambda อยู่ด้วย
มีครับ สูตร v เท่ากับ f lambda v เท่ากับ f lambda อันนี้เป็นความสัมพันธ์พื้นฐานมาก ๆ เลย ใช้ได้กับคลื่นหลายชนิดครับ v ก็คืออัตราเร็วเหมือนเดิม ส่วน lambda คือความยาวคลื่น หรือระยะห่างจากยอดคลื่นหนึ่งไปถึงยอดถัดไป แล้วก็ f คือความถี่ครับ คือจำนวนรอบที่คลื่นมันสั่นใน 1 วินาที
อืม
สูตรนี้มันบอกว่าอัตราเร็วคลื่นเนี่ยมันขึ้นกับว่าใน 1 วินาทีคลื่นสั่นไปกี่รอบ f แล้วก็ในแต่ละรอบเนี่ยคลื่นมันเคลื่อนที่ไปได้ไกลแค่ไหน lambda
อ๋อ เหมือนกับการก้าวเดินเลยนะคะ ถ้าเราก้าวถี่ขึ้น F สูง หรือว่าแต่ละก้าวเรายาวขึ้นแลมด้ายาว เราก็จะไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น V สูงแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับผม
แล้วที่เห็นมี V เท่ากับ ST ด้วยล่ะคะ อันนี้ดูเหมือนเป็นนิยามอัตราเร็วพื้นฐานเลย
ใช่ครับ อันนั้นก็คือนิยามพื้นฐานเลยครับว่า ถ้าคลื่นมันเคลื่อนที่ได้ระยะทาง s ในเวลา t อัตราเร็วก็คือ s ส่วน t ธรรมดานี่แหละครับ ซึ่งจริง ๆ มันก็สอดคล้องกับ v เท่ากับ f lambda นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูคลื่นหนึ่งลูก เคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบพอดีเนี่ย มันก็จะเคลื่อนที่ไปได้ระยะทางเท่ากับ 1 ความยาวคลื่นพอดี คือ s เท่ากับ lambda โดยใช้เวลาเท่ากับ 1 คาบ t เท่ากับ t นะครับ แล้วความถี่ f มันก็คือส่วนกลับของคาบ f เท่ากับ 1 ส่วน t นะครับ เพราะฉะนั้น v เท่ากับ lambda t ก็คือ f lambda เหมือนกันครับ
โอเคค่ะ เข้าใจเรื่องคลื่นในเชือกกับหลักการทั่วไปแล้ว แต่ว่าคลื่นผิวน้ำนี่สิคะ ดูน่าจะซับซ้อนกว่าหน่อย ในเอกสารมีภาพหน้าคลื่นวงกลม หน้าคลื่นเส้นตรงด้วย แล้วก็มีสูตรสำหรับน้ำตื้น v เท่ากับ square root ของ gh มันต่างจากสูตรของเชือกยังไงคะ
ครับ อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยครับ คือสำหรับคลื่นในน้ำตื้นนะครับคำว่าน้ำตื้นในที่นี้หมายถึงบริเวณที่ความลึกของน้ำ H เนี่ย มันน้อยกว่าความยาวคลื่นแลมดาอยู่พอสมควร อัตราเร็ว v มันจะขึ้นอยู่กับแค่ความลึกของน้ำ h กับค่า g หรือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงเท่านั้นเลยครับ
เอ๊ะ จริงเหรอคะ ไม่เกี่ยวกับแรงตึงผิวหรือความหนาแน่นของน้ำเหมือนในเชือกเหรอคะ หมายความว่าถ้าเราตีน้ำในอ่างตื้นๆได้แรงขึ้น คลื่นมันก็ไม่ได้เร็วขึ้นเหรอคะ
ในกรณีของคลื่นน้ำตื้นตามนิยามนี้นะครับ ใช่ครับ ความเร็วคลื่นจะถูกกำหนดโดยความลึก h เป็นหลักเลย ไม่ได้ขึ้นกับว่าเราตีน้ำแรงแค่ไหน หรือให้พลังงานเริ่มต้นไปเท่าไหร่
แปลกดีนะคะ ไม่ค่อยเหมือนสัญชาตญาณเท่าไหร่
ครับผม น้ำยิ่งลึกแต่ยังอยู่ในขอบเขตของคำว่าน้ำตื้นนะครับ คลื่นก็จะยิ่งเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นตามสูตร v เท่ากับ square root gh เลย และไอ้ความแตกต่างของความเร็วตามความลึกเนี่ยแหละครับ ที่เป็นสาเหตุสำคัญเลยที่ทำให้คลื่นมันเกิดการหักเห หรือเปลี่ยนทิศทางเวลาที่มันเคลื่อนที่เข้าหาฝั่ง ที่ความลึกมันไม่เท่ากันนะครับ
โอ้โห เพิ่งทราบเลยนะคะเนี่ย ว่าความลึกมันสำคัญขนาดนี้สำหรับคลื่นน้ำตื้น สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพรวมของอัตราเร็วคลื่นคะ
ครับ ภาพรวมภาพเรืออัตราเร็วของคลื่นเนี่ยมันไม่ใช่ค่าคงที่ตายตัวอะไร แต่มันขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของตัวกลางที่คลื่นเดินทางผ่านไป อย่างในเส้นเชือกก็ขึ้นกับแรงตึงที กับความหนาแน่นมิว ถ้าเป็นคลื่นทั่วไปก็มีความสัมพันธ์พื้นฐานกับความยาวคลื่นแลมดาและความถี่ F แต่พอเป็นคลื่นผิวน้ำในที่ตื้นๆ ปัจจัยสำคัญกลับกลายเป็นความลึกของน้ำ H ซะอย่างนั้น การเข้าใจความสัมพันธ์พวกนี้ มันก็ช่วยให้เราทำนาย หรืออธิบายพฤติกรรมของคลื่นในระบบต่างๆ ได้เยอะเลยครับ ตั้งแต่เสียง แสง ไปจนถึงคลื่นสึนามิเลย
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการเชื่อมโยงปรากฏการณ์ต่างๆ ด้วยหลักการพื้นฐานทางฟิสิกส์นะคะ สุดท้ายนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันต่อค่ะ ในเมื่อเราทราบแล้วว่าอัตราเร็วของคลื่นในน้ำตื้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความลึก แล้วถ้าเกิดมีคลื่นชุดหนึ่งกำลังเคลื่อนที่จากบริเวณน้ำลึกเข้ามาหาชายหาด ที่พื้นมันค่อยๆ ตื้นขึ้น ตื้นขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับรูปร่างของคลื่น แนวหน้าคลื่น แล้วก็ทิศทางของคลื่นเหล่านั้นบ้างคะ ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ